ครับสวัสดี ทุกท่านครับผมสวัสดีตอนบ่ายครับ นี่ก็บ่ายสามโมงครับผม วันนี้นัดน้องๆกลุ่มที่ตีชะโดกันไว้ครับ อันนี้ยังไม่ออกมา เดี๋ยวเราตีรอไปเรื่อยๆกันครับ เผื่อมีตัวออกมากัดให้ครับ ตรงนี้จะ ค่อนข้างเงียบๆหน่อยครับหมายเนี่ย เนื่องจากว่าน้ำมันลง น้ำมันลงแล้วคนค่อนข้างเข้ามาตีเยอะด้วยช่วงนี้ครับ ปลาก็น่าจะเข็ดๆบ้างครับเมื่อเช้าเห็นน้องๆบอกว่า หลุดกันไปสี่ห้าตัวครับผม หลุดแล้วก็ขาดไปด้วยครับ ปลามันก็น่าจะ ค่อนข้างจะเข็ดนั่นแหละดูมากนะครับแต่ก็จะอาจจะกัดยากนิดนึงก็มีกัดบ้างนะครับ แต่อาจจะกัดยากหน่อย แต่ต้องตื้อเยอะๆหน่อยครับหมายเนี่ย ก็เดี๋ยวลองดูสักพักนึงครับ ตีตื้อๆดู ถ้าไม่ work ก็ เดี๋ยว ไปอีกหมายหนึ่งนะครับ นี่ ถ้าตรงนี้ไม่ไม่ค่อยกัดก็ อาจจะต้องย้ายไปหมายที่ไกลๆขึ้นมาหน่อย เผื่อจะมีตัวกัดครับ แต่ก็เดี๋ยวลองตื้อๆดู ซุ้มๆแถวนี้ก่อน เผื่อจะมีตัวออกมากัดให้นะฮะ วันก่อนก็สามชั่วโมง สามโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับก็พอได้ลุ้นอยู่นะครับก็พอมีตัวให้มาออกมากัดอยู่นะครับพอมีผลงานให้ แต่วันนี้มันผมไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วแต่มีน้องๆเข้ามานะครับ ช่วงนี้วันเสาร์อาทิตย์นี้ผมก็ทำงานก็เลย ไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวก็ลองดูครับเผื่อจะมีตัวเอามากัดให้ เดี๋ยวไปติดตามชมกัน ของนี้เขากำลังลอกนะครับ ลอกไปเกือบสุดแล้วล่ะครับแต่ตอนนี้รถแบคโฮกำลังลอกมาในวันนี้ ไม่เห็นลอกนะครับน่าจะหยุดวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวคงลอกกลับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ มันก็มีปลาจิบนะแต่น่าจะเป็นปลาสวาย หรือเปล่า นะครับ บรรยากาศก็ เมฆเยอะหน่อยครับเหมือนฝนจะตกหน่อย แต่คงคิดว่าไม่น่าตก เดี๋ยวลองตีตื้อไปสักพักดูครับ วันนี้สายที่ใช้เป็นสาย พี อี หนึ่งจุดสอง นะครับแล้วก็ ช็อคสามสิบปอนด์แต่ว่าถัก ข้างหน้าเป็นสาย พี อี เอาไว้นะครับประมาณ สองข้อนิ้วมือครับ นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้วนั่นไงตามมาตามมา ตามตาม ขี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว เมื่อกี้ ชาร์จไม่โดนชาร์จไม่โดน มีอาการครับมีอาการ มีอาการออกมาเมื่อกี้ มีอาการกับเหยื่อ action เล็กๆ เปลี่ยนมาลองใช้โซนิกดูครับ ใช้โซนิกตื้อดู เผื่อจะมีอาการเผื่อจะมีผล แต่น่าจะอยู่ในซุ้มนั่นแหละครับ น่าจะหลบเข้าซุ้มนี่แหละไม่น่าจะไปไหนหรอก แต่จะออกมากัด action ไหนแค่นั้นแหละ มาแล้ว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 ดันมาดันมาแล้วดันมาแล้วดันมาแล้ว ดันมาแล้วโอ้โห ดันมาแต่ไม่กัดครับ เหมือนจะรู้ action เหยื่อแล้ว เลยไม่กัด เหมือนจะกัดแล้วเมื่อกี้ไม่กัด ตามมาจะถึงฝั่งแล้วด้วย อือหือ ยังเลยครับ ยังเงียบอยู่เลย
ผมมาแล้วรอบนึงเห็นมันจิกก็ไม่ได้ตี
ได้ตัวไหม
ได้แต่ปลาช่อนฝั่งโน้นอ่ะนะที่เป็นเส้นเข้าไปข้างใน
อ๋อตัวใหญ่ไหม
ไม่ถึงโลหรอก น้ำมานานยังฮะ
สักพักแล้วครับ ยังเงียบอยู่เลย อุ้ยอยู่อยู่ นั่นไงนั่นไง เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ขึ้นมา ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นขาดเหรอ หลุด โอ้ยทำหลายทีเกิน เมื่อกี้บอกใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไม่ทันได้มอง
ใหญ่ไหม บอกอยู่ว่าใจเย็นเย็น ไปซ้ำหลายทีเกินเลยดิ
ไม่ทันได้มอง
เออ
ดูนะตี
เอาไหมเอาไหม เห็นตัวมันไหมเมื่อกี้ ใหญ่ไหม
เห็นอยู่
ใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่
เมื่อกี้บอก
เพิ่งมาตีครั้งแรกนะชะโด
บอกให้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เสียดายแทนเลย
ผมก็เสียดาย ชะโดครั้งแรกยังไม่เคยได้
เอาปกติไม่ตีชะโดเหรอ
ไม่อะเคยเคยตีอยู่หลายรอบแต่ไม่มีตัว ไม่เคยได้
เอาปกติไปตีแถวไหน
ก็ตีแถว กลางนาริมฝั่งนู้น
กลางนาบ่อเหรอ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า ปีเดียวกันหรือเปล่าไม่คนละปีแหละ
นั่นไงกัดอีกแล้วเอาอยู่แล้วอันนี้อยู่ไหม โอ้ หมานแท้วะ กัดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำเดี๋ยวก็กัดอีกฮะ
น้าบอกไปตรง
นี่ไม่ต้องย้ายหมายบอกแล้วว่าตีไปตีมาเดี๋ยวมันก็กัด ตีเลยตีเลย
มันมาแล้ว
แล้วเมื่อกี้มันโดนโดนเหยื่อไหม
โดนนะ
ได้วัดไหมล่ะ
วัด
ไม่อยู่เหรอ
ครับ กาดเปิดเป็นกาดเปิดข้างหนึ่ง
ปล่อยกาดเลยตีให้มันตกลงน้ำอ่ะ แต่ระวังเหยื่อเกาะเหยื่อเกาะมันดึงมาหรอกแต่อย่า อย่าตีเลยผักตบแล้วกัน ผักตบยังดึงมาอยู่
ทีแรกว่าจะไม่ซ้ำตรงนี้ซะแล้ว
หมานจังวะ
เออ
กัดแล้วสวนเลย ยังเลยเนี่ยน้องโดนไปสองทีแล้วเนี่ย น้องโดนไปสองที อุ้ย อือหือ ซ้ำซ้ำเลย
ทำทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำ
โมโหแล้วเนี่ย อย่าหางขาดเลย ไอ้เชี่ยโหดจัด
กูทำไม่ขาดคำเลย
ใหญ่ด้วย
กูทำไม่ขาดคำเลย ผมเก่งข้อร้อนอ่ะ
อือหือ